เอ่อ
อะไรอีกันแม่เป็นไรจ๊ะ
อืม
ยังไง
มีอะไรพศ
มีอ้ำอึ้งนอสอว่าไงนอสอ คุณเป็นไรคุณแอฟ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากบอกว่า แอฟมีแฟนแล้วนะ
จริงเหรอแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววะตอนไหนอะแม่
ยังไงอะทำไมไม่รู้อะ
ตอนนั้นแหละ
ตอนไหน
ตอนไหน
นั้นไง
เทปไหนเทปไหนเดี๋ยวเหยื่อเหยื่อมีใครบ้างเหยื่อมีใครบ้าง
เราไม่เคยใจเย็น
ตกลงคือ
ใจเย็นค่ะพอสอทั้งหลายค่ะใจเย็นค่ะจริงๆเราไม่มีอะไรหลอกลวงแค่อยากจะดู
ยังไง
react เฉยๆ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แต่เสียงสูงนะยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่มีจริงๆ
คุยกับแก๊งนี้เนี่ยก็ต้องมีชื่อย่อก่อนนะมีชื่อย่อกันหรือยัง
ไม่มีแล้วเข้าเข้าได้ไหม
ชื่ออะไร
ได้ได้ยังไงยังไง
อทอค่ะ
อทอ
โอเคไหมคะพี่พี่กลม ผ่านผ่านไหมคะอรย
ได้ได้เดี๋ยวฉันก็เป็นอรย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
ครับ
มาตรุษจีนแล้วคนก็ต้องนึกถึง
ทำไมไอแห้งงั้นนะ
ไอแห้ง
แห้งค่ะเพราะว่ามันแบบ แห้งมานานแล้วค่ะวาเลนไทน์
แห้งมานานแม่
แบบว่ามีเบอร์มงคลอะไรที่ช่วยให้วาเลนไทน์นี้ไม่แห้งไหมคะ
มี
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเราจะไปทะเลกันใช่ไหม
ใช่แต่งตัวประมาณนี้นะคะชมเราจะไปไหนได้นอกจากพัทยาหัวหิน
เออ
ได้ไหมคะ
ไปไหนก็ได้แล้วแต่ผู้ชายจะพาไป
นี่มีผู้ชายไปด้วยเหรอ
แน่นอน
อ้าวไหนบอกว่าเราจะไปกันสามคนตามภาษาสาวๆไง
เดี๋ยว ไปกันแต่สาวๆเราจะไปทำไม
ถูกแม่ นี่
ใครจะเลี้ยงลูก
ใคร
ลูกคุณ
ย่อลงอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยแล้วนะ
แน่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 
ยังไงอ่ะต้องการแขนใช่ไหม
กางแขน
โอ้ได้เลย
เอ
ไม่หรอกแค่อยากบอกว่า แอฟมีแฟนแล้วนะ
จริงเหรอแม่
ทำไงได้อะ ก็ผม รักคุณไปทั้งหัวใจแล้วนี่
หอมแก้มสิหอมแก้มกันหอมแก้มกัน
เอาแล้วพูดกับสั่งแล้ว
ไปฟัง